สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้คุณยายรู้ใจนะคะวันนี้คุณยายเจอค่ะ
<laughs> วันนี้เราเล่นน้ำกันอยู่ที่สระว่ายน้ำนะคะ นี่ มีของเล่นมาด้วยค่ะ นี่ เป็นเรือ
เรือบังคับกดค่ะ
โอ้โห เรือรบทัพบกทัพเรือตำรวจโอ
ต้องเปิดซีวิตก่อนค่ะ
้ ไหน
นี่
ในแว่นเอาไว้แล้วเหรอ
อ๋อ อ่ะ
โอ้ยโอ้ย
นี่เดี๋ยวเปิดสวิตช์สิ
ยายจ๋าอย่าเอาเสื้อ
โอ้เปิดสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บ นี่ <laughs> ไปแล้ว เอาไปแล้วจับไม่ทัน โอ้โห ไปเร็วมาก เรือรบพิเศษ ราชนาวีนะจ๊ะ นี่
ยายจ๋าเดี๋ยวหนูไปใกล้ๆเลยนะ
ออกลาดตระเวน ออกลาดตระเวน ไปแล้วโอ้ ขึ้นฝั่ง โอ้นี่ดีจัง
ไปไกลๆเลยนะจ๊ะ
มันพ่นน้ำ มันวิ่งเร็วอ่ะ เพราะว่ามันพ่นน้ำตรงนี้ นี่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 มีลมออกมาตรงนี้ นี่
แม่จ๋า
นี่ อย่างนี้เลย นี่มันก็เลยทำให้ แล่นฉิวเลย เร็วมาก อ้าวอย่างนี้แล้วมันจะ
ปรับหางเสือแล้วปรับหางเสือแล้ว
มันปรับหางเสือยังไงอะมันต้องปรับหางเสือเองมั้ย
ค่ะไม่มาหาน้องถูกใจเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรือมันก็ไปหาหนูอะลูก นี่อ้าวไปแล้ว ไปแล้วมา ไปแล้ว
ออก
อ้าวมันทำไมเอียงทำไมเอามา
น้ำเข้า
น้ำเข้าน้ำเข้าเอาออก ไปแล้วค่ะถูกใจ
เรือโจร
นี่เป็นเรือทหารนะ ทหารเรือ อ๋อ
หนูจะไปหาคุณยาย ยาย
ไปแล้วถูกใจ ต้องมาขับห่างเสือไปทางนี้ อี <laughs> เลี้ยวไปหาถูกใจแล้ว ถูกใจ เนี่ยออกลาดตระเวนไงลูกรักษาความปลอดภัย นี่ออกไปหน้าน้ำแล้วจ้า เรือมันเอียงแฮะ เอียงไหม
เอียงน้ำมันเข้าน้ำมันเข้า
เอามา มาแล้วจ้า
เย้ แล้วถูกใจเป็นเหมือนนอนหลับทาริ้วเลย น้องถูกใจนอนหลับนะคะ น้องถูกใจนอนหลับนะคะ น้องถูกใจนอนหลับค่ะ
นอนหลับ เรือก็ลาดตระเวนให้ความช่วยเหลือ
โอ้ ตุ้มตุ้มตุ้มอยากมาแล้ว
โอ้ อ๋อถูกใจเป็นยักษ์เหรอ นี่นางพันธุรัตน์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แม่ใช้ก่อน แล้วแว่นอีกอันหนึ่งอ่ะ
แม่ยังอะไร
โอ้เรือชนเราแล้ว เรือขึ้นบกเลยโอ้ อ่ะ
แม่หนูทำแบบ
เรือไปแล้วเรือไปแล้ว
โอ้เรือชนแล้วโอ้เรือชนแล้ว
นี่
โอ้เรือชน
ดู15/2เบอร์ ฉันมีป้องกันไว้อยู่เจ้ายักษ์เธอ ป้องกันเหรอ นี่ป้องกันได้ มาหน้าต่อรังฉันนะ
โอ้ยเรือจะจมแล้ว เรือจะจมนะวะเรือจมแล้วเรือจมแล้วเรือจมแล้ว
เรือจมแล้ว เอากูเรือขึ้นมาที่อ่ะแกกูเรือขึ้นมาที่
น้ำออกน้ำออก
มาแล้ว